อ๋อโอเคครับ ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้คุณอยู่ผมกับ Mistyboy และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นตัวของน้องเนียขาสั้นครับ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยวิ่งช้ากว่าตัวอื่น เพราะว่ามันเป็นเนียขาสั้นไง อุ้ยคาสันนี่หว่า เย้ย โอเคครับ นี่ครับ perk ของน้องเนียนะครับก็จะมี perk balance คือตกจากที่สูงแล้วก็จะวิ่งเร็ว อารมณ์แบบ sprint นะครับ แต่แบบเป็นตกจากที่สูงแทน อันที่สองก็จะเป็น perk ย่องเร็ว ย่องไวครับ อ่ะ และอันที่สามก็จะเป็นแบบใช้ใช้ item อัตราการใช้ item ลดลงครับ อันนี้ผมก็จะเอาเป็น perk ของคอเดตนะครับ เป็น perk heal ตัวเอง โอเคครับ เอาอะไรไปดีอะไฟฉายดีไหม เอาเป็นไฟฉายแล้วกัน ใส่ของแต่งเป็น อืม อ่ะ ถ่านไฟฉายก้อนหนึ่ง เอาเป็น ลำแสงสว่างเพิ่มขึ้นปานกลาง โอเคครับ เท่านี้แหละ ไป พร้อมไปเจอกันในเกมเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในด่านห่อถ่านหินที่ดินของตระกูลแม็กมิลลันนะครับ ผมว่าด่านนี้ ด่านพวกแม็กมิลลันเนี่ย เล่นง่าย คือที่จุกมันเยอะครับ โอเค ปั่นก่อนเลย โอเค มีเพื่อนมาด้วย อุ๊ย เมื่อกี้ทำไมผมรู้สึกเหมือนน้องลินอะ ไม่ใช่เหรอ เหมือนน้องลินไล่เพื่อนเราปะเมื่อกี้ เห็นหัวฟูฟู ปั่นก่อนครับ คือตัวแบกที่ดีก็ต้องปั่นไฟครับผม ไม่ใช่จุกอย่างเดียว
Okay.
อุ๊ย รักแร้ดำมะเนี่ย น้องเนีย ไม่ทาโรออนล่ะ ปั่นคนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ สี่สิบแล้ว สี่สิบแล้ว ไม่มีใครมาปั่นด้วยเลย อุ๊ย ชิคบิ๊กกายเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวบิ๊กกายเนี่ยเขาจุกนานนะเนี่ย โดนนะน่ะ โดนนะน่ะ ยังไง เรารอซ้อนอยู่นะ ยังไง เอาเรื่องว่ะ แต่เครื่องนี้ผมจะเสร็จแล้วเนี่ย เนียน เอาว่ะเขาฮิวเสร็จว่ะ เอา เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเดี๋ยวบิ๊กไก่ นั่นไง อุ้ย โดนได้ไงอะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมงงเลยอะ มีดยาวเหรอ มีดยาวแปดเมตรว่ะ โห จังหวะเนี้ย อืม ไม่ perfect ว่ะ อืม ดีเยี่ยม โอ้เสียดายเครื่องนั้นน่าจะเสร็จแล้ว เรายังไม่โดนแขวนเลยนะครับ แต่ว่า เราก็ปั่นไฟไม่เสร็จเหมือนกัน แค่ก่อนแป๊บหนึ่ง เอาวะ แต่บิ๊กกายอีกแล้ววะ ผมว่าผมจะกลับไปเอาเครื่องนั้นให้เสร็จวะ มาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้มันแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ผมเสียดายว่ะ โดนกระทืบไปน่าจะแบบ โอ้โห เหลือ หกสิบเปอร์อะคนดู เอาว่ะ ห่วงเครื่องเหรอ อุ้ย เขามีของดีคนเนี้ย เดี๋ยววิกายเนี่ย พยาบาลเอาอันนั้นมา อืม เสร็จเถอะ ทีมเรายังปั่นไฟไม่เสร็จเลย อืม โอเคครับ เสร็จแล้วหนึ่ง อ้าว โห ล้มอย่างไกล อุ้ย เขามีของดีด้วย เขาคุมเครื่องไปแล้ว อุ้ย I'm coming เขาไปเช็คเครื่อง เขาไปเช็คเครื่อง อืม แสบตาไปหนึ่ง อี เอ โอ้โห ลงมาซ้ายขวาแล้วตู เอาว่ะ ตามด้วยว่ะ มีสปินนะไม่ให้ตามหรอก ทำไมนิ้วผมชอบหลุดวะ ตอนเล่นเนี่ย เราต้องปั่นเครื่องแถวนี้เสร็จก่อนครับ เพราะว่าเครื่องแถวนี้คือแบบ สามเครื่องติดกัน ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โอ้ยหน้าต่างปิด อย่าเพิ่งอุ้มเพื่อนฉัน โอ้ไม่ทันว่ะ ดูดิครับ สี่เครื่องอ้อมตัวเราอะตรงเนี้ย เพื่อนต้องลากนะเพื่อน เพื่อนต้องลากไป ไม่ใช่ อย่าวิ่งไปทางนั้น What? โอ้โห สวย อะไรของเขาวะครับ เนี่ย อุ๊ย โอ้โห โดนคุมด้วย คือเขาวิ่งไปหาฆาตกรอะ ฆาตกรไม่ต้องวิ่งไปเลย <laughs> โอ้ผมละเหนื่อย ตาย ก็บอกแล้วอย่าวิ่งไปทางนั้น พูดแล้วไม่เชื่อฟัง โอ้ เด็กดื้อรั้นจริงๆเลย ทีมผมแบบ ไม่ปั่นไฟกันเลยว่ะไอ้เหี้ย อุ้ย หลุดคำหยาบเฉย เอ้า พอผมจะมาปั่นเครื่องนี้ก็ลากมาเครื่องนี้ อะไรครับเนี่ย อืม หนหวยจริงๆ มาเพื่อน คนนั้นก็ถอนเสาเรือเลย อะไรของเพื่อนวะเนี่ย เพื่อนจะออกประตูกันปะเนี่ย ผมว่าไม่รอดว่ะ ตาเนี้ย รอด รอดยากครับ ตาเนี้ย ผมบอกเลย อ้าว ล้มไม้ไปแล้วด้วย โอ้โห นายไปหมดเราจะไม่มีอะไรเล่น เอ้า เนี่ยผมชอบแบบนิ้วหลุดอ่ะ <laughs> ผมบอกเลย สเต็ปหมุน อ้อมตัวฆาตกร เอาว่ะ ชิบหายแล้ว อืม ย่อหลบไปหนึ่งที อุ้ยไม้หมด โดนว่ะ โดนไหม ไม่โดน มา ผมว่าครั้งนี้โดนว่ะ ต้องหมุนอ้อมละ อืม เป็นไงล่ะ เอาว่ะ เขาปล่อยว่ะ อุ้ย เป็นไง คนดู สเต็ป สามร้อยหกสิบองศาว่ะ สเต็ปจุกในตำนานนะครับ ผมเห็นนะ ผมแบบ ผมเจอพวกสายมุดนะ ตอนเล่นฆาตกร แต่ผมเป็นสายแบบ สามร้อยหกสิบองศาว่ะ ไม่มีไม้ก็ใช้หน้าต่างจังหวะนี้บอกเลย เพื่อนน่าจะเล่นไม้หมดแล้ว ทางที่ดีที่สุดคือน่าจะต้องไปปั่นกับเพื่อนครับ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ออก โอ้โห เครื่องแตกยับเลย เพื่อน เลิกแคสโทเทมได้แล้ว โอ้โห ชิบหายแล้ว เพื่อนแคะโทเทมรัวๆเลย โอ๊ย คือคนนั้นเขาไม่ปั่นไฟเลยอะ อะไรของเขาเนี่ย ถ้าแบบเพื่อนจุกแล้วไม่ปั่นไฟเงี้ยก็แบบเขาก็ไม่อยากจุกไหม เอ็ม ซี อะไรเนี่ย เอ็ม จี ซากุระดะ ปั่นไฟบ้างก็ได้เพื่อน อย่ามัวแต่จุก อย่ามัวแต่แค่โทเทมดิ ยังไงโดนไปแล้ว ผมว่าล้มสองว่ะ เทปคนนั้นมาคนนี้น่าจะล้มแทน เอาวะ ไม่ล้มว่ะ ผมปั่นไฟดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้ออก มาแล้ว เปิร์ก ตีนแมว ผมว่ามีทางหนึ่งว่ะ ผมต้องลากไปฝั่งที่แบบไม่มีเครื่องอ่ะ เขาว้าไปไหนแล้ววะ อ้าว หายไปเลย อ๋อ เขาเฝ้า เขาเฝ้า เพื่อนต้องเข้า เพื่อนจะเข้าเฟสสองครับ ต้องช่วย เดี๋ยวแทงให้ เดี๋ยวแทงให้ โอ้โห เพื่อนไม่วิ่งอ่ะ โอ้ คนนี้ก็เจ็บอีก โอ้โห เรียบร้อย ผมบอกกันไปเรียบร้อย ไม่ฮิวตัวเองด้วยคนนั้นน่ะ <laughs> เขาถอนเสายับเลยอ่ะคนนั้นอ่ะ คือแบบเขาไม่ฮิวเลยอ่ะ ถอนเสากับโทเทมเป็นหน้าที่เขาอะ ปั่นไฟบ้างก็ได้เพื่อน อืม เฟสสองแล้ว ฆาตกรมา เห็นแสงไฟวิบแวบวิบแวบ เดี๋ยวเพื่อน เอาเครื่องนี้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวไปช่วย ใจเย็นๆ โอเคครับ มาเพื่อนวิ่งออกวิ่งฉีกเลยนะ ใจเปล่า โอ้โห คนนี้ก็จะแบบ จะเอาคนเดียวให้ได้อ่ะ อ๋อ อ๋อต้องลิง มีดยาวแปดเมตรว่ะ ปั่นไฟเหอะนะ คือเหมือนเหมือนผมปั่นคนเดียวตอนเนี้ย ผมบอกเลย ผมปั่นไปกี่เครื่องแล้ววะ เฮ้ยเขาวางด้วยอ่ะ โมลี่เหรอ ผมอยากไปส่องไฟว่ะ ผมว่าอาจจะรอดนะถ้าส่องไฟเนี่ย เดี๋ยวผมฮิวเสร็จแล้วผมจะกลับไปส่องไฟ โอเค เห็นเหรอ โอ้โห เรียบร้อย ตายแล้ว ตายแล้ว บอกเลยว่าตายแล้ว ตายแล้วคนดู ประเด็นคือเครื่องอยู่ฝั่งนู้นหมด โอ้โห โอ้โห ไม้ ผมบอกเลยนะว่า ไม้หมดแมป เพื่อนใช้ยับ โอ้โห บ้านเล็กก็หาย วิ คนดูหลุมอยู่หน้าบ้านเล็กอะ แต่เครื่องมันติดกันอะ สองเครื่องอะ เนี่ย นิ่งไว้ก่อน โอเค อะไรเนี่ย จุกตรงนี้เลยเหรอ ผมปั่นไฟ มาดิครับ กลัวที่ไหนล่ะ เอาวะ แมทเทพวะ ทั้งวันวะ ลงฝั่งนี้นะเพื่อนอย่าลงฝั่งนู้นนะ จะได้ส่องไฟช่วยได้ อุ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ คนดู ทั้งวันว่ะ เรียบร้อย เงียบไว้เงียบไว้ โอ้ว่ะฆาตกรกาเก็บสี่ป่ะ พอเหอะ ไม่เก็บสี่เหอะ อย่าวนนะ อย่าวนตรงนี้นะ ผมอยากไปช่วยนะ แต่ไม่รู้ว่าเก้าเก้ายัง แถมฆาตกรวนด้วยอะ มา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  ไป จุกต่อ หายแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ มา ตามผมบ้าง เฮ้ย หน้าจอเป็นไรเนี่ย เอ้า what ไปเอาเครื่องข้างบนดีกว่า คือแบบสามเครื่องติดกันนะครับ มาว่ะ ดึงหลังแน่เลยว่ะ ไปแล้ว นี่ครับ เปิร์กทีเด็ด เจ็ดย่านน้ำ เฮ้ย ยาว ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ยาว สามเครื่องติดกันน่ะ มีทางเดียวก็คือถ้าจะรอดสองก็คือ ลากไปตรงอื่น ต้องมีคนลาก แต่ฆาตกรจะยอมไปไหมนั่นอีกเรื่อง มามามาฮิวฮิวฮิว นายต้องไปจุกนะ เข้าใจเปล่า เอาว่ะ มาว่ะ เนี่ยฆาตกรเขาจะแบบ วนอยู่แค่นี้แหละ <laughs> เพื่อนก็แบบ เพื่อนก็จุกอยู่เมตรเดียวเดียวนะ ทำไมไม่ไปจุกที่อื่น ขอเครื่องนึงได้ปะ ขอวนเครื่องนึง เอาว่ะ มันไม่ยอมครับตัวเนี้ย ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้ว โซนนี้บ้าน โซนนี้ไม้หมด ผมพยายามลากไปไกลก่อนตอนเนี้ย เพื่อให้แบบว่า เพื่อนได้ปั่นไฟได้ กลับ ผมว่าน่าจะกลับไปเฝ้าเครื่อง ไม่มีใครได้ออกอ่ะผมว่าอ่ะ มา ครึ่งชั่วโมง อยู่ข้างบนครับ ไม่อยู่ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน คือฆาตกรเขาเขาคุม คุม คุมเครื่องได้แล้วอ่ะ โอ้ เครื่องนี้ดับแล้วด้วย ยากครับอย่างเงี้ย ยอมไหมเพื่อน <laughs> ไม่ เราไม่ยอมแพ้ เอาจนได้ว่ะ ล้มจนได้ อุ้ย อุ้ย เปิร์กที่เด็ดว่ะ ประกาศจะเก็บสี่อยู่แล้ว เอาไงดีอ่ะ ผมอุตส่าห์ลากไปไกลๆแล้วนะ แบบลากให้เขาตามผมอ่ะ เขาก็ไม่ตามอ่ะ ผมรู้แหละ ปล่อยเพื่อนแห้งตาย <laughs> ดูเร็วไหม ดูเร็วอยู่นะ เฟดไปแล้ว เขาเฟดไปแล้วครับ มา ไปต่อเพื่อน มา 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 โอ้โห คือเครื่องนี้ก็ดับแล้วครับ ไม่ได้อ่ะคนดู ผมว่าไม่มีทางรอดแล้ว คือมันมีสองทางคือตายสองกับรอดหนึ่งตอนเนี้ย เพราะผมเห็นหลุมแล้ว ฆาตกรก็แบบวนยับยับแล้วอ่ะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาวนไม้นี้แน่ผมว่า อุ้มว่ะ อุ้ย อุ้มว่ะ อุ้ย โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้โห ประเด็นคือเขาไม่ตายด้วย งานเข้าผมแล้วไง โอเค เพื่อนปล่อยตาย อุ้ย อุ้ย โอ้โห เพื่อนบอกว่า กูหมดความอดทนแล้วเพื่อน โอ้โห สองหมื่นแปดแล้วครับจังหวะนี้ ฆาตกรก็ โอ้โห จังหนับนะ จัดหนักจัดเต็มอยู่นะ โอ้โห อุ้ย เปิร์กเดียวเลยนะ ประเด็นนะคนเนี้ย สุดยอดครับ สุดยอด โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็โหจุ๊บไปตั้งสามสิบนาทีเลย ใช้สเต็ป สามร้อยหกสิบองศาให้คนดูด้วยอะ วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย